สบายดีจ้าสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกิน โคแมงแคงแล้วก็ โคจีน่าย โคแมงจิ้งหรีดหั้นนะโคสกัดแล้วก็เฮาสิป่นแมงแคงนะ นี่น้อยเดียวนึงดอกแมงแคงก็ได้ พอแต่ได้ป่นเนาะประมาณสิบโตนี่แหละ
เป่าจะมันก็บ่ได้ประมาทบ่ได้ทีเดียวเนาะเพราะมันว่าบ่ได้เฮ็ดเวทนักแล้วเดี๋ยวนี้นะบ่ได้ม่วนเนาะ ก็ตัวไม้เขาเต่าอยู่ตกที่บ้านบ่ได้เป่าแล้ว
อันนี้เฮ็ดแจ่วเนาะ นี่เฮาสิจี้เฮ็ดแจ่วเนาะ มื้อนี้อยู่กับเอ้ยเด้อทุกคนเด้อคือกันบ่
เฮ็ดกิน ป่นแมงแข้งนี่นะ
แมงแคงก็ประมาณสิบโตนี่แหละเนาะ <laughs> มันน้อยนะมันหายากคันมันมีหลายกันสิซื้อมาหลายๆอยู่ดอกแต่ว่า
ซื้อสาวค่ะ
คันยามนี้นะอยู่แถวบ้านเฮานะบ่ค่อยมีมีแต่บ้านอื่นเนาะซื้อเอาอยู่ตลาดหั่น คันคือยามฝนนะที่เฮาไปเอาแถวหน้านะเนาะเอ้ย
ป่นแล้วป่าน
มันมันสิได้อันแมงแคงตัวที่มันเป็นตัวน้อยบ่มีปีหั้นเนาะ ยามฝนนะตอนยามดำนานะเฮาไปเอาได้บักหลายหลาย มาเบิ่งเอ้ยเฮาสิป่นแมงแคงคือกินนะทุกคน
บ่หลายเลย จักแล่บ่แล่ตำด้วยกัน ประมาณสิบตัวนี่แหละ สิบปลายตัว
ซื้อสาวพันบ่ทงหนึ่ง
ซื้อสาวพัน
สาวจักโตสาวพันนะ
สาวสี่ตัวมันนั้นนะนับ
ได้สาวสี่สาวห้าโตเนาะ
อันโตละอันอยู่บ้านอยู่บ้านทางไปโรงเห็นนั่นโตละพันได้
เออ
โตละพันเขาว่า
อืม
เขาซื้อนะ
เขาเห็นเขาขายอยู่เพจดอกโลหนึ่งสี่แสนเอ้ย แมงแคงนะ
โลมาจักหน่อยจักหน่อยนึงเป็นโลกะ
โลหนึ่งสี่แสน มีได้เพจอาหารอาหารบ้านนอกบ้านนานี่แหละ อยู่สิเดินแล้วล่ะนะ เขาเคยถามอยู่เพจนั้น
เข้มปวดบ่ ตำเป็นแข้งเละไปแล้วถึงใส่อูพักอะ ยามบ่เละนี่กาโดดบ่ดู
นี่มามาเบิ่งก่อน
บ่เห็นคักเลย
นี่เนาะพอจะได้แจ่วแหละทุกคน
มันนานเละได้ตำเป็นแข้งนะ
มื้อนั้นเขาป่นอ่ะ
เป็นไข่แล้วได้เลยนะ ไข่มันนะ
ไข่ว่าสีเขียวๆนะ เยอะเด้
แปะค่ะ
หอมหอม
ไข่มัน
อืม ไข่นะทุกคนนะอืม
ไข่คูโต
โอ้ยโอ้ยแตะแล้วเสียดายเด้ โอ้ยต่ำเนี่ยมันแตะมันล้นมันมันดอนไปหมดเลยไข่นะ
คุ้มอยู่นะซื้อสาวพันแกแบบ
มันกระเด็นหมดแล้ว
มันได้กินสมมันแซ่บสมนะเฮาอะนะเฮาเยอะนะ
เออ อันมีบางมี เอฟ ซี บางคนว่าอยู่ไทยนะหายากแล้วว่าแมงแคงนะ อยู่อยู่ลาวกันยังพอพอได้กินอยู่แต่ว่า มันก็หายากแด่ แต่ก็พอยาเยอะนะ <laughs> เขาเอิ้นว่าพอยาเยอะ มักมื้อเทินเนาะเพิ่นเฮาบางคนน่ะบ่กินได้ว่าว่ามันคิวอ่ะแมงแข้งแมงดาเนาะเจ้าแมงแข้งเจ้าแมงดาบ่กินมันคิว
ขิว แซ่บนะเฮาน่ะ
แต่เฮานี่บ่พอเอาพี่เหลือมากก็บ่พอ
แม่งพี่เราก็กินหมดนะ
หอมเด้
กินเนาะจีน่ายกินหมด
เออ
แล้วก็แม่งพี่เลยว่ะ
จิกแตนแห่งเต็กคักอืม
แต่นกับเขาว่าแถมเพื่อว่าสามตู้ ซื้อไม่แข่งเว้นนี่นะ ซื้อซาพันนี่ว่ามากินผู้
แถมจิกแตน
เพนี่มีมีบ่เพนี่
เดียวได้
มี
เพ
เห็นแต่หน้าคนบ่เห็นเขาคุกมาแข่งมานี่
นางเป็นกำลังเจอเอ้ยเนาะเฮา
แต่ว่าซีมนี่ก็จนจะหมดละ
ทาซิม ทาซิมซิมหน่อยหนึ่ง
มันบ่จะเละตามแข่งนะ
เฮาป่นมื้อนั้นบ่ได้และเลยเฮาป่นมื้อนั้นน่ะ
มันได้ใช้เวลาได้แล้วตามแข่งมันจะกราบ
เป็นกาบอยู่เฮาป่นมื้อนั้นน่ะ คันกินไปโตเพราะมันสิบ่อิ่มเด้ หลายคนเนาะ
มันเริ่มไข่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ของแซ่บเราต้องป่น
ตอนซื้อตอนก้อนแห้งกับตู้กระแตบได้ต่ำกับวัน
เดี๋ยวนี้นะไข่ลายกว่าเก่าบ่
เริ่มไข่แล้วคุยคูโตแล้วต่ำตัวนี้แก เสื้อหัวพักวันนี้นะวันนี้เสื้อหัวพัก
อ๋อใส่ผักดิบบ่
โย่
เอออย่าว่า
ดูว่าย่ามันขึ้นอันหัวพักก่อน เสื้อหรือบ่
เสื้อเสื้อหน่อยหนึงหั่น
เสื้อผ้าหอมผมบอสามีได้ผ้าหอมกะ
แม่เสื้อหัวผักบ่
เสื้อโอพักอะไรป่นมันแข็งมกก้อนจากซื้อนี่ค่ะ มาหอม
บ่ได้หมก
ซื้อเลย ซื้อบ่ได้หลาย เมื่อกี้ได้ซะซื้อเดี๋ยวนี้บ่
เอ้ยก็กินมากินนะ
ซื้อมานะ
กินเผ็ดบ่ได้ มันมืดเด้อทุกคนบ่เห็นหน้าเห็นตาไปเลยนะ หน้ามนคือกัน หน้าสดนะนี่หน้าสดทุกคนเลย
บ่ได้ทานเลยได้มาแต่ตลาด ไปตลาดไปจนฮอดบ่ได้ทา <laughs> ป้ากัน
หางแห่งเต็กสิวหื่นเต็ม อยู่หน้าผานะเบ่งอลึงอยู่ เริ่มมุงมง
บ้านนอกเหอะบ้านนาเฮา แต่งเขายามเขาออกงานนั่นแหละ นี่เพิ่น บ่แต่ง ซีบบ่บัดนี้นะเอามือเลย
ใช่ไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นแล้วเลย <laughs> เสียบแต่เล่นเนาะแนวของมักเนาะน้ำลายแตะดิ
ติด ติดซก <laughs> ติดซก
ติดซะ
แซ่บอะไรเลย มันไม่ขึ้นนะ
เสียนแล้วเนาะคือสิป่นดูเนาะ เฮานี่หากันหากันได้กินเธอนึงป่นไม่แข็ง
ป่นเท่านึง
มีแต่กินนั่นบ่ได้ป่นบ่
ป่นตอนซื้อได้ตอนได้ทำอิฐนั่นแหละ
อืม
มันไปเหมาเมื่อแล้วเห็นสี่ถุงในตลาดฮะ พอด
หมดี
หมด
หมดสี่ สี่ถุงกัน แปดสิบพัน
ยกคันมีก็หันกับเหมาหมด
ถุงหนึ่งสามพัน พี่เลือกว่ามากเนาะ
โต โตหนึ่งสี่พันก็กล้าซื้อแบบตอนทำอิฐเด้
ปาโตหนึ่งสิบพัน
อันอ้อเอาเลยมันมีทำอิฐนะนะไปเห็น คือแย้งไหม
อยู่หน้า
แม่นบ่
ย่ามแม่มันนี่นะ
แมงแข้งนะบ่
คือแย้งไม่แข็งแท้มา
ย่ามแม่มันนี่นะบ่หลายแล้วล่ะ
คือแยงแมงแข้งแท้บ่ย่างไปเบิ่งแม่นอหลีบ่เอ้ย
อยู่หน้าเฮาแล้วนะย่ามแม่มันนี่นะบ่หลายถ้าย่ามลูก
แซ่บเลย
แม่นแหละ
มันย่ามมันเป็นโจรนั่นเลยย่ามหน้านะ
อืม อยู่นาเฮาเนี่ยยำยำเป็นลูกเป็นอัน
ลูกจูนี่แหละ
เป็นโตแบบ บ่มีปีหั้นนะเป็นโตอ่อนนะหลายอยู่แถวหน้าเฮานะ
อยู่กมคอนะนะ
เดี๋ยวฮอนยามนะเฮาสิพาไปล่าแมงแคง
อยู่กกมาอันมาเงี้ยว
แต่ยามนี้นะบ่มียามนี้นะ
อันนี้เขาเอาอยู่กมคออันนี้นะ
อืม
เอาคักจะได้แทนบุพ่อเลย อยู่คกกะ
เอาจนเริ่มพุ่นเนาะเอาข้าวเอาข้าวมาคุยกิน
มันติด มันติดมันติดคกมาละ
จะได้ได้จะขึงคกนี่เนาะ
มันมันหลายพยานโบแซบนะ
บ่แซ่บบ่มันน้อยละแซ่บ
ขนาดกันจำเลย ไปเจอแมงดาตัวนึงกัน
อืม เนี่ยนี่ทุกคนป่นแล้วแล้วเนาะได้ซำนี้แหละ สิบปลายโตเนาะได้ซำนี้ เฮ้พี่เลอ
ซิม ติดอยู่โบ่งนี่
กินอยู่บ่
มันมันมาหลายอยู่
พี่ลึกว่ามักเนาะ
มันแซ่บมันบ่หลาย
อืมยังคกจนเลิกมึงแน่ อืม น้ำลายแตะคือกันเฮาผู้ชายนี่ก็ได้
อือหือ
เอาเข้ามาคุยเนาะ
คนอยู่เมืองซื้อบางคนเขาก็บ่กินแล้ว
แม่นแหละบางคนกับ
อืม
บางคนกับบ่ฮู้ซ้ำบ่จักเนาะแมงแคงเป็นอะไร
บ่จักซื้อซ้ำแม่ง
อืม อันไทเฮินเฮาน่ะตั้งมักกินแมงนะแมงไม้นะ
มึง
กินแทบทุกอย่าง
แม่กินไหนยังซื้อกันตัวนึง บ่กินไหน
แซ่บบ่โคจีน่ายกะ
ป่นปลาเหมือน
มีป่นป่าอีกมื้อนี้นะ
ป่นปลาคอ สองตัว
นี่มีป่นปลาคออีกทุกคนมื้อนี้นะ อืม
ป่นปลาคอนี่ ป่นทั้งโตเลยได้
แม่ว่าเฮา
ใส่อันใส่มันก็บ่ได้อ้อได้เอาอ้อมันบ่แซ่บ
อืมเอาหมดเลยเนาะ
กวาดได้ซื้ออันนี้นะ
ต้มอมโพนเนาะ
อืม
มีแต่เฮาตำแจ่วแล้วก็เสิร์ฟทางข้างหั่นบ่ได้ป่นแบบ
นี่
ป่นจนหมุนนะเฮาบ่ได้ป่นมีแต่เฮาข้าวจ้ำกินเนาะแนวนี้นะ
ใส่มันก็บ่ได้อ้อได
มาเฮ็ดแบบนี้มันแซ่บกว่า
้
ป่นหมุนมันละบ่คัก
ตำเจียวแล้วก็ซอยหัวผักใส่
ชิมชิม
โดนอีด ไปมาก ไปข้างมันนี่ได้รถหูมันนี่เจียวนะ
อืมใส่บนห่างก็บ่ได้
อืม
ใส่บนหูเนาะ
ใส่หูมัน
อืม
ใส่ห่างเว้นเล็กน้อยของเธอเล็กน้อยจะจำน้ำดิ
อืม โหแล้วผู้เฒ่ากิน
ดูนี่ไปสามารถดูซอยหูพักนี่ ซอยหูพักใส่ เพิ่มความหอม เพิ่มความแซ่บ แล้วแหละบัดนี้นะ
จะแลกินขนมแล้วนะน้องไม่ไหวนะ
การกินมื้อนี้ทุกคน มีชำนี้ละจ้าบันเนาะมันนาฮะ
บงโคบง
เออกินข้าวน้ำกันกินข้าวแรงเด้อ
มีแล้วแน่มันนี่นะ
ป่นแมงแข้ง โคจิน่ายแล้วก็ต้มปลาคอ
อืม
ต้มป่นปลาคอต้มเปื่อยๆนะแซ่บนะ
สี่คนห้าคนทั้งไม่เท่าเนาะไม่ไม่เท่าไม่เท่ากินผู้เดียวไม่เท่ากินซีนแห้ง
เออเจ้าลูกครับ
ต้ม
แท้เฮากินอันนี้ มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันเด้อ
ไม่ทำ
อืม
แซ่บ
ไม่ทำมาเยอะป๋า
คนมาแข่ง
เมเมบอกกินปลานะไม่เท่า
คนมาแข่ง
กินแต่ซีน ซีนแห้ง
โทษเดี๋ยวความโปะกันจำ
นี่คำเข้าฮะ
จาง
น้ำลายตัวปากอะ
จาง
นัวอยู่ปะ
อืม มาเอาเอาเนี่ย ไม่ได้
มันบริเข้ม
ไม่ได้เข้มก็ มันจาง
เข้มทำทำปลาแห้งคุณหากันกินไม่ได้
มันจางแห้งเลย ไม่ได้มันจางโพด
เขากินอันนี้ได้ปะปลือได้ปนป่าเว้นกับปนป่าอยู่นาฮะ
ตักแตน
เออทางกระส่งนะ แต่เอาลงแต่เช้านี่ว่านั้นน่ะ
หมดแล้ว
มันแข็งบ่
เป็นไทยอยู่ เจ้าโตสิพัน ไม่ส่งมา
อืม
เราแง้มไปหาบ่
อืม เขาเงี้ยส่งแงงชื่อ
อืมเจ้าแล้วมัน
น้ำพ่อได้มันแกง ขาย ตลาด
ของแซ่บ
มันน่านมีพอเออจะบายสีแซ่บก็เลยเราเลยมึงกลับพอ
อืม
มื้อนั้นเขากินแล้วมันดาดลิ้นฮะ
ปลากระต่ายฉันถึงเพื่อนนะ
แต่มันได้ก็มัน
มันฟาดเนี่ยเขาบริแช่น้ำหึงคือมื้อนี้เด้มันเนี้ยมออก
จูนั่นกี่เพื่อนอย่างน้อย
เดี๋ยวจำแม่งนะ
ไว้แป๊บหนึ่ง
มือเจ้าว่าจุน่า
แก่มาแล้ว
พอพระรามีมาส่งให้ ผู้ชายเพิ่นว่าไม่ได้อึดว่ะ
มันแก่มาแล้วไปบอกให้แม่เพราะนาน ไฟไม่มือว่ะอยู่ตะทานห้ามมา มาไปถามพระลีบอกเมืองลาวว่าไฟไม่มือจังนะละลายจะซื้อ
<laughs>
แผนเยอะไปนะต่อท่านคุณน่ะ เยอะเข้าไปนั่ม อืม
ทำปนมันแข็งรู้ไหม
แค่ยอมเนี่ยอิ่มนะกินนะเขาเขาเท่าไหร่ดิกินช่วยหน่อย
อืม
แซ่บ
อืม